ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของ KineMaster รวมถึง เอฟเฟกต์ต่างๆ มันใช้อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการ Export หรือโหลดวิดีโอออกมาเพื่อไปอัปโหลดลง YouTube หรือ Facebook นะฮะทาง YouTube อาจจะเป็นการทำเกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะครับและทาง Facebook ก็ ทางเพจก็สามารถสร้างรายได้ได้นี้ผมจะแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะฮะว่าขั้นตอนมันทำยังไง เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่องจ่าบอย JB ไลซี่ Channel ไว้เพื่อรับทราบข้อมูล สาระดีๆต่างๆ ทั้งความบันเทิงความสนุกสนานเฮฮานะครับผม เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็เข้าไปที่โปรแกรมแอป KineMaster ตัวนี้นะครับ ทีนี้ หน้าตาของ มือถือนะครับกับแท็บเล็ตอาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ว่าให้จดจำฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในการใช้งานของมันนะครับ ก็เราจะสร้างวิดีโอใช่ครับ เราถ่ายคลิปไว้ หรือไปดาวน์โหลดจากแหล่งข้อมูล ที่อื่นมา หรือถ่ายจากกล้อง DSLR อัปโหลดเข้ามาในเครื่องเรานะครับ เราก็ไปที่ กดบวกตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีเฟรมให้เลือกเฟรม ต่างๆ เราจะเอาแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เราต้องการนะเราต้องถ่ายมาแนวตั้งก็9ต่อ16แต่ว่าที่นิยมกันนะครับเป็น 16 ต่อ 9 หรือการถ่ายแนวนอนนั่นเองนะครับนี่ 16 ต่อ 9 ทีนี้เราก็มาค้นหาวิดีโอเราที่เรา ได้บันทึกเอาไว้นะครับ หรือ ถ่ายไว้นั่นแหละนะหรือโหลดเข้ามานะครับ ผมก็จะเอา ทำตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผม ได้ไปดาวน์โหลดมาจาก Facebook ของตัวเองนะครับ ทีนี้ เมื่อวิดีโอเข้ามาแล้ว กรณีเราทำวิดีโอสั้นๆนะครับคลิปวิดีโอสั้นๆเราก็ ขั้นต้นนะครับ ต้องเรียบเรียงก่อนนึกภาพ ในการถ่ายทำก่อนว่าเราต้องการเล่าเรื่องแบบไหน เราต้องการเรียบเรียงเรื่องให้เป็นแบบไหน เหมือนเรานึกภาพในใจในหัวเราเนี่ยนะครับ ว่า เรื่องราวที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นี้แล้วเรานึกภาพไปแล้วเราก็ถ่ายตามที่เราคิด นะครับ แล้วก็เราก็มาเรียบเรียงในนี้ คลิปนี้นะครับ ผม ถ่ายไว้แล้วตัดต่อไว้แล้วขออนุญาตเบาเสียงนะครับ ไม่งั้นมันจะ กลบเสียงผม นี่ ที่นิยมกันก็คือ หัวคลิปวิดีโอเนี่ยจะเอา ฉากที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ ที่ดึงคนดูเข้าได้เข้ามาในหัวคลิปเรา หรือเราจะตัดต่อไปก่อนก็ได้ ตัดต่อเป็นเรื่องราวไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาคัดเลือกเอาทีหลังว่าจะเอาช็อตไหนที่มันอยู่ข้างหน้า อย่างเช่นคลิปนี้นะครับ สมมติว่าในนี้ผมตัดต่อไปแล้วนะครับ ผมถ่ายเอง ตัดเองเล่นเอง นะครับ คลิปนี้แล้วก็มาใส่ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผม ทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ ประมาณว่าคร่าวๆนะครับเป็นว่าผมทำไอ้นี่ดีกว่า ผมทำหัววิดีโอนะครับผมจะเอาพื้นหลังนะพื้นหลังตัวนี้เมื่อกี้ที่ผมคลิกไปเป็นพื้นหลังเสร็จแล้วเราจะลากให้มันสั้นให้มันยาวแล้วแต่เราต้องการก็คือ คลิกไปให้มันขึ้นขอบเหลืองแบบนี้นะครับ ลากไปโยนเข้ามาแล้วแต่นะครับเราก็ เอาที่เราชอบนะครับแล้วก็เลื่อนมา เสร็จแล้วการทำวิดีโอซ้อนนะครับต้องไปที่ Layer นะครับ Layer แล้วก็ไปคลิกที่ Media คลิกที่ Media นะครับ ตอนนี้ผมจะทำภาพ ซ้อนนะครับทำภาพซ้อนนี่ผมตัดไดคัตมาแล้ว นะครับไดคัตมาแล้ว ครับผม ครับแล้วก็ต่อเนื่องมาเราก็ใช้การเคลื่อนไหวของ คลิปวิดีโอหรือภาพ ต่างๆที่เราทำมานะอันนี้ผมทำคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ผมก็ใช้แบบเป็นหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับหรือจะเอาแบบ ทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ นะครับหรือจะให้มันหล่นลงมานะครับผมใช้ประจำก็คือตัวนี้แล้วก็ติ๊กถูกด้านบนมุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองมาเล่นดูปึ๊บตึม ความยาวแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับผมก็จิ้มไปที่ตัว ภาพแล้วก็โยนเข้ามาเท่าที่ผมต้องการแล้วก็คลิกไปที่พื้นหลังนะครับแล้วก็ เลื่อนมาเสร็จปุ๊บ ไล่ดูปึ๊บตึม โอเคเข้าเรื่องแล้วทีนี้ผมก็ใส่ sound นะครับใส่ sound ที่ผมดาวน์โหลดมา ก็เดี๋ยวจะสอนอีกทีนึงว่าเอาเพลงมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้เป็นแค่การทำงานชั่วคราวคร่าวๆก่อนว่า เราจะทำยังไง ฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว พอเราได้วิดีโอหรือเราตัดต่อ เรียบร้อยอันนี้ผมเดินมาปุ๊บแล้วก็มาหันหลังปุ๊บแล้วกลับกล้องไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ถ่ายกลับมาหาตัวเองนะครับแล้วก็ ใช้กล้องมาด้านหลังทำท่าเหมือนเดิมแหละ 2-3 ครั้งนะครับการถ่ายหนังนะครับถ่ายละครก็เดี๋ยวค่อยมาแนะนำมันอีกทีหนึ่งผมตัดต่อไปหลายๆมุมอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วพอเรา อันนี้ขออนุญาตลบก่อนนะครับเพราะว่าผมจะทำการ Export ออกไปหรือโหลดวิดีโอไปใช้งานเพื่อจะอัปโหลดลง YouTube นะครับ แต่ว่า เราชอบโอเคแล้ว มีหัวคลิปมีท้ายคลิป จบงานนะครับ ปึ๊บ โอเค โอเคจบ แล้วก็ Export นะครับ Export ก็คือเราโหลดวิดีโอไปนั่นเองขวามือด้านบน มุมขวามือสุดนะครับเราก็กด Export ไป ทีนี้ข้อจำกัดของมือถือหรือเครื่องมืออุปกรณ์เราแต่ละรุ่นเนี่ยบางครั้งก็ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่1,800หรือพัน ถ้ารุ่นใหม่ๆก็ 4K นะครับ แต่ผมเอาแบบดาวน์โหลดเร็ว เอาแค่1,800ก็พอนะครับ1,800นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ Export นี่ก็รอสักครู่นะครับ สมมติว่ามัน Export ไปแล้ว ผมยกเลิกเพราะ Export ไปแล้วนะครับ สมมติว่ามันไปแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เราไปที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วไปที่เนี่ยคำว่า Export มันก็จะมี Export ใหม่ออกมาล่าสุดนะครับ ตัวนี้ นี่เลย เสร็จแล้ว เราต้องการอัปโหลดลง YouTube นะครับ เมื่อหน้า YouTube เราเนี่ยเราเปิดช่อง YouTube ไว้ที่ในมือถือเรานะครับ มันอยู่ช่องไหนเราก็สามารถอัปโหลดไปได้เลย จิ้มค้างก็แชร์ได้เลย แต่ว่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือวิธีอัปโหลดวิดีโอ เราไปที่ช่อง YouTube เรานะครับ ก็ไปที่ บวกวิดีโอตรงนี้นะครับ บวกเราจะไลฟ์สดก็ได้ จะโพสต์ อะไรก็ได้นะเป็นชุมชน ก็ไปที่วิดีโอ นี่เลย เมื่อสักครู่นี้ผมตัวนี้นะครับปึ๊บ คลิกมาที่วิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลดอัปโหลดลงไปนะครับ พอมาถึงตัวหน้าช่อง YouTube เรานะพอมัน มีอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ ทีนี้ถ้าเรากรณีที่เราทำวิดีโอซ้ำนะครับ ไม่ต้องการให้มันเหมือนใคร ให้เหมือนเขาทั้งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ลากนะครับทางขวาก็ได้ทางซ้ายก็ได้แล้วแต่นะครับ มันก็มีตัวอย่างกดค้างไว้นะครับ มันก็จะมีตัว ต้นวิดีโอที่สามารถย่นเข้าไปได้ประมาณนี้จะย่นมาอีกกี่วิก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็สามารถเป็นทางเลี่ยงในการทำวิดีโอไม่ซ้ำเขาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจอมปลวกผมก็จะตั้งอาถรรพ์ จอมปลวก พรึบ พรึบนี่นะครับ แล้วก็มาเพิ่มคำอธิบาย ต้องการอธิบายแบบไหนก็คำเดิมก็ได้ หรือพิมพ์ยาวให้คนติดตามรายละเอียดต่างๆก็ได้นะครับ จอมปลวกปุ๊บเสร็จแล้วผมก็ใส่แฮชแท็ก นะครับ โดยการคลิกมาด้านหน้านะครับ มาด้านหน้าแล้วก็ ไปที่ตัวเครื่องหมายดอกจันตัวนี้นะครับสี่เหลี่ยมไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีจุด สี่เหลี่ยมแล้วก็พิมพ์ไปเลย ช่องผมมีใครบ้างอะไรบ้างตอนนี้กระแสอะไรกำลังดังเราก็พิมพ์ไป แต่ของผมส่วนมากก็เน้นทีมงานในช่องนี่แหละก็เป็นอาจารย์ออสไบซี่นะครับ อาจารย์ พิมพ์ติดกันไปเลยนะครับ ติดกันไปเลยไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ แล้วก็มาเว้นวรรคตรงนี้เพื่อจะขึ้นคำใหม่ ไอตัว ชื่ออาจารย์ออสไบซี่เนี่ยไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ผมก็จะไปที่เยตั้มของส่งด้วย ตั้ม ตรงแล้วก็เว้นวรรคไป อาจจะเป็นละครผี หรือผีเฉยก็ได้เนี่ยแล้วก็เว้นวรรคไปอันนี้คำนี้คือคำที่เราใส่แฮชแท็กนะครับแล้วก็ย้อนไป นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการอัปโหลดเลยต้องการอัปโหลดเลยเดี๋ยวเราก็คลิกไปที่ตรงนี้ มันจะมีบางคนก็ขึ้นสาธารณะเลยนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ผมจะตั้งเวลาไว้ถ้าต้องการแชร์เลยนะครับก็กดนี่เลย นะครับแต่ว่าผมขอเป็นตั้งเวลาแล้วกันนะครับขอตั้งเวลาไว้เพราะว่าผมได้ตั้งเวลาไปแล้วอันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับสมมติว่าผมต้องการตั้งเวลาไปที่ ผิดจุดต้องการตั้งเวลากำหนดเวลานะครับ อย่างนี้วันนี้นะที่14ธันวาคมเราก็ตกลงไปทีนี้กำหนดเวลาเราจะเลื่อนที่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่หรือมาตรงแป้นพิมพ์นี้นะครับมันก็จะบอกเวลาไว้ ตอนนี้มันกี่โมง10 โมงกว่า 12:00 น.ตกลง เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ไปอัปเดตเลยนะครับถัดไป ทีนี้ ถ้าใครที่ต้องการทำช่อง YouTube เพื่อ สร้างรายได้นะครับ มันก็มีทางลัด ในสตูดิโออยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้พยายามติ๊กตัวนี้ไว้นะครับ ติ๊กตัวที่ว่า เกี่ยวกับวิดีโอสร้างมาเพื่อเด็กไหมต้องติ๊กนะครับไม่ติ๊กไม่ได้งั้นสร้างรายได้ไม่ได้นะครับให้ติ๊กเป็นไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก นะครับ เสร็จแล้วเราก็ อัปโหลดไป นะครับแล้วก็รอ เท่านั้นเองครับเสร็จแล้ว ในการแก้ไขนะครับในการแก้ไขภาพปกวิดีโอ นะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ YouTube Studio นะครับ เดี๋ยวรอมันอัปโหลดอยู่ นะไปที่ YouTube Studio กัน <coughs> Studio นะครับที่จุด YouTube Studio โหลดเอาไว้เป็น YT ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหน้าจอมัน กลับด้าน สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีฮะสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี อดใจรอนิดนึงนะครับ บังเอิญว่าไม่ได้ทำที่ออฟฟิศพอดีมาที่ทำงาน ในสวนนะครับก็เลย ถือโอกาสช่วงจังหวะรดน้ำต้นไม้นี่แหละ โอเคก็ไปที่ วิดีโอล่าสุดนะครับตัวนี้คือวิดีโอล่าสุดปุ๊บเราก็คลิกเข้าไปที่วิดีโอล่าสุดเลย นะครับ โอ้ไม่ใช่ผิดจุด ตัวนี้ฮะตัวนี้ มันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้แต่ว่าวิดีโอนั้นยังไม่อัปโหลดมานะครับ ยังไม่อัปโหลดมาเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำตรงนี้ตัวอย่างแล้วกันสมมติว่ามันจะขึ้นหน้าปกแบบ โปร่งๆนะครับแบบทึบๆเนี่ย นะครับมันจะไม่ให้เราเห็นวิดีโอเสร็จแล้วเข้ามา YouTube Studio นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้คลิกไปที่ดินสอตัวบนอันแรกนะครับ ขวามือ ตรงดินสอเนี่ยนะครับรูปดินสอเนี่ย แล้วก็มาคลิกที่ดินสอฝั่งซ้ายตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ตรงนี้เปลี่ยนปกนะครับ เราจะเปลี่ยนปกแบบไหนที่เราต้องการนะครับ เราทำปกไว้ก่อน เดี๋ยวเรื่องการทำปกเดี๋ยวจะสอนทีนึงนะครับ แล้วก็ใส่ปกเข้าไป สมมติว่าผมเอาปกตัวนี้แล้วกัน ตัวเดิมนี่แหละ นะครับ แล้วก็ กดเลือกนะครับ เสร็จแล้วเรามาใส่แท็กนะครับ มาใส่แท็ก แท็ก ต้องแท็กนะครับ มันถึงจะมีคนเห็น เอาเป็นว่าผมแท็กคำว่าผีแล้วกัน ผี แล้วก็กดเครื่องหมายคอมมาตรงนี้นะครับ คอมมา แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นแท็กตัวอื่น กดไปที่ตั้มคำตรงแล้วกัน เพื่อโผล่ไปที่หน้าเฟซของเฮียตั้มคำตรง เฮียตั้ม
มีคนเข้ามามากมา
คำตรง แล้วก็มากดเครื่องหมายคอมมา
ย ที่ผ่านมาในชีวิตของฉัน
อาจารย์ออส อาจารย์ออส
ไม่คิดจริงจังกับใครทั้งนั้
ลอยซี่
น ไม่เคยมีใจให้ใคร
คอมมาไปหนังผี
แต่พอมีเธอเข้ามา
ไปเรื่อยๆนะครับ ตลก
ก็เปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันเป็น
มันอาจจะขึ้นไปที่หน้าฟีดวิดีโอแนะนำของ YouTube นะครับ
จากไม่เคยจะสนใคร
ละคร
กลับเปลี่ยนไปเป็นอีกคนีเพราะเธอ
ผ ละครตลก
เธอทำให้ฉันเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนั้นที่ไม่เคยฝันว่าจะมี
ตลก ภาพยนตร์
อยากหยุดความรักเอาไว้
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
เธอแค่คนนี้
เสร็จแล้วก็ไปที่มุมขวามือด้านบนบันทึกนะครับ
และต่อจากนี้จะมีเพียงเธอ
บันทึก มันก็จะอัปโหลดไป
รักเธอเพราะเธอ
ที่
คือคนที่ฉันตามหารักเธอเพราะเธอ
หน้า YouTube เรา แต่ว่ามันจะไป
ก็ทำให้ฉันมั่นใจรักเธอที่หัวใจ
เผยแพร่ตอนที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ เท่านี้เองนะครับ
ไม่มีใครแทนที่จะรักเธอเพราะเธอ
ขั้นตอนในการลง YouTube ไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันต้องมีองค์ประกอบก็คือ
ไม่เคยจะจากไปไหนแม้นานสักเท่าไหร
ถ้าเราจะถ่ายแบบ ยาวไปเลย
ฉันก็รักแต่เธ
ก็ได้เป็น เรื่องเล่าที่ไม่ได้มีการตัดต่อก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรื่อง
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า
ราวเหล่านั้นต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เป็นการสอน หรือก็เป็นการสอนเทคนิคอะไรต่างๆแต่ยุคนี้ต้องมีวิดีโอ
เธอก็มาเติมเต็มในทุกสิ่ง
เพื่อดึงความสนใจให้กับ ผู้ชมนะครับ
จากไม่เคยจะรักใคร
ให้คนได้เข้ามาดู ให้คนได้เข้ามา
ต่อไป จะมีแต่เราสองคน
ดูกับเรานานๆนั่นแหละนะครับ สมมติว่าอันนี้มันไปแล้ว
เธอทำให้ฉันเปลี่ยน
ปัญญาเด็กผมสุดยอดเลยยอมรับเลย
ไปเป็นอีกคนนั้น
เอาทิ้งไว้ก่อน
ที่ไม่เคยฝันว่าจะมี
เพราะว่า ผมเพิ่งมาใส่แฮชแท็กนะครับ ผมกำหนดเวลาไว้3ทุ่มนะครับ3ทุ่มเพราะว่าผมดูกราฟ
อยากหยุดความรักเอาไว้
ของผู้ชมช่องนี้แล้ว
ที่เธอแค่คนนี
ส่วนใหญ่จะประมาณ 3 ถึง
้
4 ทุ่ม
และต่อจากนี้จะมีเพียงเธ
นะครับกราฟที่ขึ้นสูง ก็เลยเดี๋ยวจะแนะนำให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แนะนำให้หมดทุกอย่างเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างวิธีการ
รักเธอเพราะเธอ
อัปโหลดช่วงเวลาไหน
คือคนที่ฉันตามหารักเธอเพราะเธอ
การตั้งค่า แต่ละอย่างในช่องเรา
เธอทำให้ฉันมั่นใจ
มีอะไรบ้าง ของผมเองก็ยังไม่ปังเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันไม่เกินความพยายามเราหรอก วันนี้ผมก็อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ด้วยกันไปพร้อมๆกัน เหมือนเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะครับ อันไหนที่ผมพอจะรู้ก็จะเอามาแนะนำอันไหนที่ใครรู้แล้วอยากแนะนำ เพิ่มเติมก็ยินดีนะครับยินดีเข้ามาแนะนำได้เลย เราก็ พยายามช่วยกันนะครับ อยากให้ทุกคน ทำเป็นแล้วก็สามารถสร้างรายได้จากวิดีโอของเราด้วยมือถือเรานี่แหละนะครับ ยุคนี้มันง่ายนะ ไม่ต้องไปจ้างเขาทำตัดต่อ ไม่ต้องไปทำคลิปวิดีโอแบบ มาตรฐานเท่าไหร่ก็
เธอทำให้ฉันเปลี่ยน
มีคนดู ขอให้เรื่องราวต่างๆนั้นมีสาระนะมีสาระ
ไปเป็นคนนั้น
น่าสนใจ
เคยฝันว่าจะมี อยากหยุดความ